เมื่อไหร่สองคนพี่น้องน่าจะมานะ มาแล้วครับแม่ มาแล้วครับแม่ โอ้ทำไมมาดึกดื่นเดิน อ่าพี่ผมพาไปห้าง พี่พาไปห้างครับ พาน้องไปเล่นของเล่นมา มาเข้าบ้านมา ของเล่นก็ไม่เก็บ มาเลยเนาะพี่เข้าไปก่อนนะ พี่เอาบัตรไปวางไปวางก่อน รอน้อง เฮ้ยกลัวผีจริงๆไปด้วย มาถึงก็นอนเลยน้องเนี่ย ไปดีกว่า ถึงห้องสักที ได้เวลานอนสักที อ่ะลืมไปบนนี้ไม่มีห้องนอน หรือว่ามีวะ น่าจะน่าจะเป็นนอนข้างล่างดีกว่า นอนกับน้อง ฉันก็เริ่มง่วงแล้วสินะ เอ้ย เช้าแล้วนี่หว่าต้องพาน้องไปส่งโรงเรียน ตื่นเร็วไปอาบน้ำโอเคครับ อ้าวพ่อทำอะไรกันนะ เออ เตรียมไปให้น้องดีไหม ได้เวลาอาบน้ำไปโรงเรียน โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วไปดีกว่า พี่ครับผมพร้อมไปโรงเรียนแล้วครับโอเค ช้าจริงเลยวันนี้มาส่งถึงโรงเรียนแล้วนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ เดี๋ยวพี่ดูว่านั่งไหนอืม อืมเอ้ย ลาลาลา เป๋าใครเนี่ยไปเอาไว้ตรงอื่น วางกระเป๋าเราไว้ตรงนี้แล้วก็ ไปนั่งดีกว่า เฮ้ยทำไมนั่งไม่ได้เนี่ย โอเค อืม อืม อ่ากลับบ้านแล้ว มาบ้านเพื่อนดีกว่าสวัสดีครับแม่ สวัสดีจ้ะ อ๋อผมจะมาหาเพื่อนนะครับ ไปดีกว่า อืมนอนอยู่นี่สักคนไหมเนี่ยอ๋อ เฮ้ยสสวัสดี อ้าวแล้วแกมาได้ไงนี่ เออไม่รู้อะหลงป่าเข้ามา เฮ้ยอย่ามาโกหกสิ ก็เดินตามทางมาแหละ พัดลมก็ไม่เปิด ไปดีกว่า อืม ใครอยู่ในห้องน้ำเปล่าไม่มี ห้องอาหาร เรานั่ง เรานั่งนอนเรานอนดีกว่า ทำไมวันนี้พี่ยังไม่มาเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อืม เอาล่ะ มืดแล้ว นักเรียนที่ ที่เป็นนักเรียนพิเศษ ต้องนอนอยู่นี่นะจ๊ะส่วน ส่วนคนที่ไม่เรียนพิเศษนะ ก็กลับบ้านได้เลย ขอบคุณครับ พี่มารับช้าจังเลย เฮ้ย เอ้าพ่อมาได้ไง อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ใช้มา เห็นว่ามืดแล้ว อ๋อโอเคครับ พี่แกไม่รู้อยู่ไหน โอเคครับถ้างั้นกลับบ้านกันเลย โอเค อ๋อถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวพ่อถือกระเป๋าให้ อืม อ๋อ โอ๊ย พี่หายไปไหนวะเนี่ย อืมอืม เฮ้ย เอ้ามืดแล้วเหรอวะเนี่ย ลืมไปเลยน้องยังอยู่โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย เออกลับบ้านดีกว่า เมื่อไหร่พี่เกจะมาเนี่ย เฮ้ยกลับบ้านดึกแล้ว เอาน้อง อ้าวพี่ทำไมมาช้าอ๋อ เออ ไปบ้านเพื่อนแล้ว แล้วก็เผลอหลับไปแล้วก็ลืม อ๋อแบบนี้นี่เอง อ่ะนอนได้แล้วพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวอีก ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เออพรุ่งนี้วันเสาร์ เอาพ่อมาพามาที่นี่ทำไม แกก็ลองเดินไปดูนู่นสิ ครับโอ้โห น้องมาดูเลย โอ้นี่มัน มึงอย่าเล่นว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอาชุดมาให้ มีชุดเด็กไหม อืม เราก็ต้องถอดหน้ากากเราก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็ใส่เสื้อของเรา กางเกงของเราก็ถอดไว้ตรงนี้โอเค อืมพี่ครับพี่ครับอะไรเหรอ มีชุดของเด็กไหม คิดดูก่อนนะ ก็มีแค่สีเหลืองนี่แหละอ๋อ ใครโยนชุดมาเนี่ยฮะอ๋อนี่เสื้อเรา เสื้อผ้านี่หว่า อืมอืมอันนี้มาให้น้องด้วยดีกว่า น้องๆเอาไป เอ๊ะ ลืมไปแล้วนะผมไปแล้วนะผมว่ายน้ำแล้วนะครับว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรือเด้งเรือเด้ง เรือเด้งเอามันเดี๋ยวไปเด้งไป เย่เย่เย่ เอาไอ้นู่นมาด้วยไงวะ อ้าวแล้วคุณมาอยู่ในนี้ได้ไง อ๋อฉันเป็นนักประดาน้ำฉันชอบดูสัตว์พวกนี้ พูดยังไม่ทันขาดคำกูมาแล้ว มีคนแจ๊ดพอเนี่ย เย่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  เอามืดแล้ว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน